ยาอีปูอืมอืมดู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  ว้าย <laughs> มัก นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน แอะ อืม ครัวชัวร์แนสวัสดีครับอ่ามื่อนี้ไม่พี่พี่น้อง ได้ตำตำมะขามอ่อน สุดยอด มามาเด้อไปกินน้ำกันพี่น้องเด้อ ก็จะกินกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook หรือ YouTube นั่นด้วยครับพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในกันนะครับเนาะมา อืมอยากกิน อืม อ้าว แซ่บ แซ่บสม โอ้ยพี่น้องมาเด้อ อืม ของต้องมีแนวแก้มจ้ะ ฮ่าฮะ โอ้ย กำลังฮิตกำลังฮิตพี่น้อง ตัวตัวบางไงเลย ยาอีปูอืมอืมดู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  มา จะบ้ากันได้ครับพี่น้องเด้อนี่ ปกติเคยกินอยู่แล้วครับ เมนูกำลังฮิต อุ้ยแบบแบบ อ่ะอุ้ยแตกออกแตกออกอ่ะ แอะ ออกไปแล้ว มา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 อุ้ยอุ้ยอย่าออกอย่าออกอย่าออก หมัก อืม เอาขี้มันออกก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม มา อืม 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 ตัวข้าว อืม เอาต้นมะขามเข้ากันไปยัง อืมเอาเอา จะหมักเลยเอาลงมาเลยปุ้มหมัก นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน หมักก่อนพี่น้อง <laughs> อุ้ย ฝ่าวฝ่าว นี่ แบบนี้แหละครับพี่อ่ามันบ่ได้มีตัวน้อยปานไหนครับ นี่ วับแม่ มาลุกมา เป็นกลายเป็น อืมเป็นอันนี้ ว้าอู้มันพี่น้อง เป็นตาแซ่บมาเด้อขับไปกินน้ำกัน มันปู อืม มัน ขอโทษหลายๆเด้อสำหรับคนไปกินดิบเด้อครับพี่น้องเด้อ เอากล้ามออกก่อนอย่ามันกัดแขว <laughs> อืมนะ อืม อืม อืมมันดี เอากระดองออกก่อน อืม อืม โอ้เข้ากันเข้ากันพี่น้อง เอาอีปิ้งมันออกก่อน วะแซ่บพี่น้อง อืม คลุกเข้ากับตำ เนี่ยกลายเป็นตำนะครับแต่ตำอ่านี่ก็ ตำมะขามมะขามอ่อนปูนา นี่ มา อืม อืม ว้าวตาสว่างดิพี่น้อง ช่ำๆ อืม คืนนี้มีเข้าห้องน้ำบ่ต่ำกว่าสิบรอบ <laughs> กินบักส้ม อืมเอามักแบบ เข้าเครื่องดีดีพี่น้อง แซ่บเสย อืม อืม แต่ว่าสิบกว่าตัว ส่วนหลายมันแก่เบิดพี่น้อง มันกำลังจะเข่า เข่าเข่าหลุม ไปขุดเอาเลยครับ อืม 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 อร่อยมาก เข้ากันครับตำคำได้ดี อ่าทั้งเปรี้ยวทั้งมัน อืม อันนี้ ปูอ่อน ว้าว อร่อยมาก อืม แซ่บหลาย มีอีกบ่ ว้าย <laughs> อืมอืม อ่ะ <laughs> เอาให้มันหน่อยนึงกันอุ้ย แยกออกแยกออก อืม อืมนี่ มา เดี๋ยว โอ้มัน อืม โอเค ว้าวเอามาก่อน อุ้ยอร่อยมากอันนี้มันตัวอ่อน อืม สุดยอด อร่อย อืม แซ่บมาก อืม อืม ดองจนฉ่ำละ สดสดมันเดียว เปรี้ยว เปรี้ยวหวานนัว มันปู อืม ฉ่ำๆตัวสุดท้ายท้ายสุด อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้อง อืม เปิดไปกินเสียงขออภัยหลายๆด้วยครับพี่น้องเด้อ มันเป็นอาหารนะครับนะผมเคยกินแต่น้อยๆพุ่น ก็จะไปกับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube น้ำด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ขอตัวไปแล้วครับมันอาจจะหามื้อแซ่บมากินให้เบิ่งอีกครับมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ <laughs>